นะท่านใดที่จะมาร่วมสนุกนะ เอาวันนี้รางวัลมากมายไม่ว่าจะเป็น ตู้เย็นพัดลม จักรยานยนต์นะผ้าห่มเนี่ยอากาศหนาวๆมีทั้งหมอนแต่สิ่งสำคัญเนี่ย ปลาร้าแม่คูณนะของยิ่งยงยอดบัวงาม
ไปเที่ยว เอาแบงค์ร้อยเราแหละไปทำบุญแล้วก็เอา
นะ เนี่ย
ดอกไม้แม่แม่ไหว้ด้วย
ไม่ว่าจะเป็นแกงส้มไปต้มยำอะไรได้ทั้งนั้นเลยนะ และถ้าส้มตำเนี่ยโอ้รับประกันเรื่องคุณภาพความอร่อย และสะอาดถูกหลักอนามัยโอ้สวัสดีสวัสดีสบายดี ฮะ นั่นแหละสาธุนั่นแหละนั่นแหละ อ้าวแล้วก็แหม่สระผมดำนะ โอ้เดี๋ยวต้องลองไปใช้ก่อนถ้าใช้ดีเดี๋ยวโฆษณาไม่ต้องห่วงเลย นะวันนี้มอบให้หนึ่งก้อนเอาตอนนี้ท่านใดที่จะเป็นเจ้าภาพเงินยวงเอารีบนิดหนึ่งใกล้เวลาแล้วนะ ใกล้เวลาแล้วสำหรับบรรดาพ่อแม่พี่น้องบรรดาท่านสาธุชนคนใจบุญทั้งหลาย ที่ได้ตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้าน หวังจะมาเที่ยวในงาน
ดีลีกับซีเดพี่ประเดียว
แล้วก็เมื่อเป็นเจ้าภาพเป็นดวง เงินยวงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปนั่งที่เก้าอี้รับรองเลยนะที่เก้าอี้รับรองเลยนะ ไปนั่งที่เก้าอี้รับรองได้เลยนะครับนั่งได้ทุกตัวนะตัวไหนว่างนั่งได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะได้มาร่วมบุญกัน นะเดี๋ยวจะได้ประกอบพิธีการเรียนเชิญท่านประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย จุดเทียนธูปที่โต๊ะพิธีการบวงสรวง
มองตอน
หรือว่าท่านพระอาจารย์นำชัยโชติรัตโตหรือท่านพระครูสังฆรักษ์นำชัย
ในข้างในนะมันว่าจะ อ๋อ
2010 กรุงเทพมหานคร 2010 กรุงเทพมหานคร บน 448 สระแก้วบน 448 สระแก้วนะและหมายเลขทะเบียนททง 6ฮะออ่าง ออ่างเนี่ยออ่าง6504ป้ายแดงกรุงเทพมหานครออ่าง6504นะครับช่วยไปที่รถด่วนเลยช่วยไปรถด่วนเลยนะตอนนี้รถหกล้อกำลังจะออกไม่ได้แล้วติดรถของท่านยังไงขอความเมตตานิดนึง น้องบอยเปิดไมค์นะตอนนี้โอ้ไหเงินไหทองยิ่งยงยอดบัวงามเปิดแล้วนะคุณมนทาที่บอกเปิดแล้วของงามนะเข้าไปที่เสียโชคนะน้องไม้ด้วยเปิดไมค์ด้วยนะตอนนี้ อ๋อไม่เคยตอบไมค์ด้วยเลยยังไม่เสร็จเลย มา นี่ โอ้ต้องมีรถประจำตัวแล้วนะดีนะมีรถประจำตัวนะเดี๋ยวเปิดไมค์ที่ ไหเงินไหทองพาโชคยิ่งยงยอดบัวงามนะมณฑาทิพย์นะคุณมณฑาทิพย์เจ้าธนบอกตอนนี้เปิดแล้วนะ เอาใครอยากร่วมสนุกโอมีทั้งจักรยานพัดลมตู้เย็นนะผ้าห่มโอ้โหผ้านวมเสื้อรองเท้าแต่สิ่งสำคัญปลาร้าแม่คูณเนี่ยแหม่ ปลาร้าแม่คูณเนี่ยจะขายได้เป็นรถเต็มเลยนะจ้ะ เราขออนุโมทนาขออนุโมทนาสาธุในสายทานพลังศรัทธาน้ำใจนะตอนนี้ได้เวลาแล้วที่นะน้องอุ๋งอิ๋งมาแล้วนะ อ๋ออุ๋งอิ๋งมาแล้วตอนนี้กำลังมาแรงแล้วอุ๋งอิ๋งนะเพชรบ้านแพงตอนนี้เดี๋ยวจะมาร่วมพิธีหล่อพระด้วยตอนนี้มาถึงมณฑลพิธีแล้วนะ ตัวเล็กๆแต่เสียงดีนะมีวาสนา น้องอุ๋งอิ๋งมาแล้วนะ เอาเดี๋ยวจะได้เริ่มพิธีนะตอนนี้เดี๋ยวจะได้เริ่มพิธีนะจะได้เริ่มพิธีเททองหล่อพระแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจทุกท่านนะ น้องอุ๋งอิ๋งมาแล้วนะเพชรบ้านแพงมาแล้ว แล้วก็ ท่านใดที่จะร่วมบุญนะท่านใดที่จะร่วมบุญนะตอนนี้ได้เวลาแล้วได้เวลาที่จะได้ประกอบพิธีการเททอง หล่อพระหรือว่าเทเงินหล่อพระนะเป็นเงินยวงนะเนื้อเงินยวงนะ แต่โดยมากเราก็จะเรียกเททองหล่อพระนะแต่สมัยนี้ ใช้แบบ เงินยวงนะเงินยวงหล่อพระก็จะต้องค่าใช้จ่ายหน่อยแต่ความสวยสดงดงามนั้นนะ ก็ไม่น้อยกว่าทองเหลืองเหมือนกันเพราะตอนนี้ทองเหลืองแพงนะทองบาทหนึ่ง 3-4 หมื่นนะ ถ้าองค์หนึ่งเนี่ยจะหล่อนี่โอ้ไหล เป็นล้านล้านนะ หลายล้านด้วยกันสวัสดีสวัสดีแล้วเป็นเจ้าภาพเงินยวงยังทันอยู่ยังทันอยู่นะตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งมาถึงมณฑลพิธีแล้วนะน้องอุ๋งอิ๋งมาถึงมณฑลพิธีแล้ว เดี๋ยวรอท่านพระอาจารย์ก็จะเริ่มพิธีเลยนะ ท่านพระอาจารย์ก็มาแล้วนะ ตอนนี้นิมนต์พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทุกรูปที่ได้กราบรัตนานิมนต์มาเจริญชัยมงคลคาถา พระที่นั่งปรกนะครับขึ้นยังธรรมาสน์ นะตอนนี้ก็จะได้เริ่มพิธีใส่นี่เลยลูกใส่นี่เลยใส่ในพานเลยนะฮะ ที่พานสามพานเนี่ยที่วางไว้จ้ะเอาทีมงานช่างพิพัฒน์มาขามตอนนี้มีคณะศรัทธาญาติโยมกำลังมาเป็นเจ้าภาพแผ่น เงินยวงเดี๋ยวเอาไปใส่เบ้าด้วยนะ ไปใส่เบ้าด้วยนะ เอาอาม่าวันนี้ชงชุดแดงเลยโอ้โหเสสด อ่ะ ล้วงไหพาโชคเดี๋ยววางมือแวบหนึ่งเอาเรียนเชิญคุณมนทาทิพย์มาตรงนี้ก่อนมารับบุญก่อนนะ คุณยิ่งยงยอดบัวงามมานี่นะเขาบอกว่าขาดคุณมนทาทิพย์ไม่ได้นะ <laughs> เอาเดี๋ยวปิดสักครู่ก่อนปิดสักครู่ก่อนไหเงินไหทองเพราะเราจะได้มาเททองหล่อพระร่วมกันนะโอ้ตอนนี้กำลังล้วงไห รางวัลก็ออกดีเหลือเกินโอ้ยนะ เอาสาธุ สาธุสาธุ
ชิ ชิ อ๋อคิดผิดแล้ว คิดผิดเอาสาวหน่อยมาแล้ว สู่อุ๋งอิงบ่ได้แล้ว โอ้ยกูอายอุ๋งอิงแล้ว เอางี้ ครูทิพย์ พระอาจารย์รู้สึกจะอับอายน้องอุ๋งอิงซะเหลือเกิน กูคิดผิดแล้วนะ คิดผิดมากเลยนะกูนะ
คิดถูกแล้วล่ะครับอาจารย์
เนาะ ไปที่เอาไม้ไปที่นู่นเลยลูกไปหน้าเวทีเลย นางเอกอยู่กับพระอาจารย์นะฮะ หน้าไม่ได้เล่นนะไม่ได้เล่นถ้าโยมไม่มาที่นี่ พระอาจารย์ก็จะให้นางเอกกลับวัดกลับบ้าน พระอาจารย์เรายึดนางเอกแล้วฮะยึดน้องอุ๋งอิงแล้ว ลงออกก็เล่นซะเหลือเกินลงออก น้องอิงมาจุดธูปจุดเทียนลูกมา คุณยิ่งยง เรียนคนคุณยิ่งยงยอดบัวงามไปจุดธูปบูชาพระรัตนตรัย คุณยิ่งยงยอดบัวงาม เอา นะ ธูปเทียนให้น้องอุ๋งอิงกับคุณ โจ นะผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตอนนี้นะหมอลำเบอร์หนึ่งของประเทศไทยและของโลก นะฮะวันนี้ นะค่าตัว ก็จะถวายวัดนะวันนี้ ตอนนี้พระอาจารย์ยึดแล้วนะฮะยึด ณสถานที่เดียวกัน ณสถานที่เดียวกัน ณที่ที่เดียวกันแต่มันต่างกันตรงที่ว่าตรงนู้นดนตรี ตรงนี้ลานบุญ บางคนก็ได้ยินว่าเอ้าเวทีสาวน้อยคือมีแต่สายสิญจน์วะ เราว่า เราเคยเห็น เอาเวทีสาวน้อยคือเป็นจังซี่เราว่า นะอันนี้ผู้มีบุญโยมนะดูได้เลยนะอันนี้วัดกันตรงนี้โยมนะระหว่าง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะกับลานบุญ นะคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ได้คือคนมีบุญ นะ มีปัญญามีบุญ มีวาสนามีบารมี นะทั้งที่ก็สถานที่เดียวกันนะโยม ทั้งที่ก็สถานที่เดียวกัน แค่หล่อพระเสร็จแล้วก็ไป ดู หมอลำ นะแต่ถ้าคน ไม่มีบุญเนี่ยจะไม่ได้อยู่ตรงนี้เลยโยม ดังนั้น
อันนี้มนต์จุดเทียนน้ำมนต์เลยนิมนต์จุดเทียนน้ำมนต์
วันนี้ ถือว่าผู้มีบุญนะวันนี้มาดูสาวน้อย
จุดเทียนน้ำมนต์เลยนะจุดเทียนน้ำมนต์เลย
มาดูสาวน้อยอยู่ประมาณ 5,000 คน นะมาดูสาวน้อยอยู่ประมาณดูน้องอุ๋งอิงนี่ประมาณ 5,000 คน แต่ได้มาหล่อพระอยู่ประมาณไม่ถึง100โยมลองคิดภาพตามพระอาจารย์ว่า นะว่าเรา เขาตั้งใจใช่ไหมโอ้ตั้งใจ เหรอโอ้งั้นเราแสดงว่าเราเข้าข้างตัวเองนะเนี่ย เดี๋ยวโยมดึงที่งั้นก็เอาแค่นี้นะฮะเราก็ดึงสายสิญจน์ลงมาท่านสจขึ้นมานะนี่ท่านสจ ปีนี้อายุ74แล้ว 74โยมดึงสายสิญจน์ลงมาถือไว้นะโยมนะถือเอานะถือ นะถือดึงสายสิญจน์ลงมาค่อยๆดึงนะโยมเด้อเพราะพระอาจารย์จัดตัวนี้1 เดือนแล้วนะ โยมมาดึงอยู่เปลี่ยนนั่นทีเดียวเนี่ยมันจะพังนะฮะเพราะว่าพระอาจารย์จัดแล้วนี่ประมาณโอ้ยกูสร้างอันผูกเม็ก
น้ำหนึ่งอันเดียวกันนะ ที่จะได้เททองหล่อพระประธานปรางนาคปรก
จับใส่
ให้เราอารัธนาบารมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์องค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คุณบิดามารดาปู่ตายายายองค์เสด็จแม่ย่าซอมโปรดจงเสด็จลงมาเป็นประธานในพิธีการเททองหล่อพระปรางนาคปรกณวัดแม่ย่าซอมณบัดนี้ด้วย เทิน นิมนต์พระเจริญชัยมงคลคาถา
ชยันโตโพธิยาโมเลสักยาน นันเทวันตนองเอวังตวังวิจโย อิชยานสุจยมังคะเลอปลาจิตปาลังเกสี ปัทวิปกเร
อนุโมทนา
อภิเส เกสาปพุท
อนุโมทนา
นังอาคาปโต
อนุโมทนา
ปโม ตติสุนัข
ตั
ตังสุมังคะ
มังครังสุปาภาตังสุโหติตัง
สุป ปาตังสุโขติตังสุขโน
โอสมโมโห
สุมโห โต
โต
จตุเยน
จตุยิ ทังธรรมจาริสุปัสสะ
พ มจาเรสุปทากินังกายกรรมังวา
วาจากัม
กัมมังป
ปทากิ
ทากินังปทากินังมโนกัมมัง
ปทา มังปนิเทเตป
ปณิทิเต ปทากินังปทา
ทา กิ กินานิกัตต
นิกต วานรพันต
เตป
เต ปทากิเน
ทา ชยัน
จยันโตโพธิยามโมเรสักขยานังนันทิวัน
ตโน
เอวังตวังเวนจโยโหหิจยาสุชยมัง
คะเร
อปราจิตปาลังเกเท
สีเส
เท ปทวิปกเร
อปิ
อภิเส
เกสา
สัมป
รวย
อนุโมทนา
รวย
อนุโมทนา
ถูกหวย
ใช่ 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 ใช่ใช่ใช่ นิมนต์พระให้พรนะฮะแล้วก็รับน้ำมนต์เลย
เดี๋ยวต่อไปจะได้
กราบรัตนานิมนต์
นะ เดี๋ยว